สวัสดีครับ พบกับผมครับเจี๊ยบครับเจี๊ยบเพชรยนต์นะครับผมวันนี้ครับอยู่กันที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ครับถนนเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งครับ พามารับชมกับเจ้า Mitsubishi Mirage ครับคันนี้ตัว หนึ่งจุดสอง GLX นี่ครับหน้าตาแบบนี้นะครับผมคันนี้ครับรถปียี่สิบเอ็ดครับจดยี่สิบสอง สำคัญเลยครับคันนี้ไมล์น้อยมากครับน้อยมากจริงไมล์เพียง หกพันสามร้อย เท่านั้น นี่นะเน้นเลยนะไมล์ หกพันสามร้อย เท่านั้นครับราคาตั้งไว้ครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นี่ครับหน้าตาแบบนี้ผ่อนเบาๆครับเพียงเดือนละ หกพันสามร้อย ครับสูงสุดแปดสิบสี่งวดครับ คันนี้ฟรีดาวน์ได้เช่นเคยนะครับผมออกได้ทุกอาชีพนะ ลองทักกันเข้ามาปรึกษากันได้เบอร์ได้ที่เบอร์ศูนย์แปดสามครับห้าสี่หกสองแปดเจ็ดศูนย์ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับที่เบอร์ศูนย์แปดสาม ห้าสี่หก สองแปดเจ็ดศูนย์เจี๊ยบนะครับผม โอเคครับมา เรามาดูกันครับว่า รถที่ไมล์น้อยแบบนี้ครับสภาพจะเป็นยังไงบ้างนะคันนี้ไมล์น้อยจริงๆเดี๋ยวเรามาดูสภาพกันครับว่าสภาพเป็นยังไง เริ่มกันเลยครับ ในส่วนของด้านหน้าครับ ขอพามาชมในส่วนของไฟก่อนครับ เป็นไฟ multi-reflector ครับดวงใหญ่ๆครับใสๆครับแบบนี้เลย ตัวกระจังหน้าครับเป็นสีดำตัดด้วยโครเมียมสองเอ่อสองชั้นครับ นี่ครับหน้าตาแบบนี้ ให้ดูไฟก่อน นี่นะครับ ตัวไฟเนี่ยคมสวยเลยใหม่ๆทีนี้มาดูในส่วนของเหลี่ยมสันกันสักนิดหนึ่งครับ เหลี่ยมสันนี่ก็ดูง่ายนะครับผม สีสวย เหลี่ยมสันดีครับคันนี้บอกเลย ถัดมาครับมาดูในส่วนของเอ่อด้านข้างครับ ตัวแก้มครับแนบชิดแนบแนบชิดสนิทเลยอืมนี่ลิ้นจะพันกัน นี่ครับด้านข้างนะ ตัวล้อครับจะได้เป็นล้อขอบเอ่อเดี๋ยวผมดูให้แป๊บนึงตัวล้อเป็นล้อขอบสิบสี่นะครับ นี่นะ ล้อจะได้เป็นล้อขอบสิบสี่เดี๋ยวผมดูอ่าดูปียางให้สักนิดนึง เอ่อตัวยางจะได้เป็นยางปียี่สิบครับ โอเค ถัดมาครับมาต่อกันในส่วนของกระจกมองข้างครับตัวนี้เป็นกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวรวมถึงเป็นตัวพับไฟฟ้าด้วย นะครับผมนี่นะหน้าตาแบบนี้ครับ เรียบร้อยเรียบร้อยรถตัวเล็กเอ่อรถคันเล็กน่ารัก มาครับมาต่อกัน เดี๋ยวให้ดูภายในกันเช่นเคย จากฝั่งนี้ครับนี่นะหน้าตาภายในก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวว่ากันต่อมาดูที่นี่แผงประตูกันก่อนครับ แผงประตูครับสวยครับสวยเลยไม่มีชำรุดสูญเอ่อไม่มีชำรุดนะ นี่ครับ ตัว เม็ดอาร์คต่างๆมองเห็นง่าย <coughs> ขอไปครับ มาดูกันต่อครับในส่วนของซอกต่างๆนะนี่หัวน็อต นี่ครับ รอย mark ยังอยู่เลยนะครับผมนี่นะรถใหม่จริงๆครับคันนี้เดี๋ยวให้ดู สองซอกครับ แต่ประมาณนี้ครับ โครงสร้างครับ จากเสาบีครับ นี่ครับ หัวน็อตเขาไม่มีขยับ สวยๆครับไม่มีขยับเลย เราสังเกตดูครับนี่นะ โครงสร้างครับเส้นสายเนี่ยมันจะ เอ่อ smooth ครับนี่เป็นเส้นคมๆจากเสา B ไปเสา A สวย นะครับ เดี๋ยวจะดูกันแบบนี้ มาครับมาต่อกันในส่วนของแผงประตูแผงที่สองนะครับ ด้านหลังคนนั่งด้านหน้า นี่ครับแผงประตูครับไม่มีแตกไม่มีหัก นี่ครับ ตัวประตูครับรอยเม็ดอาร์คอะไรสวยๆเลยนะ ดูง่ายครับคันนี้ Mitsubishi Mirage นี่ครับหัวน็อตต่างๆไม่มีขยับ นี่ครับรอย mark อยู่รอย mark หัวน็อตยังอยู่ครับนี่ นี่ครับหัวน็อตไม่มีขยับเลย ดูภายในครับคันนี้ภายในเป็นเบาะผ้าสีดำนะ ดูจากด้านนี้ ค่อนข้างสวยครับ มาครับมาต่อกันในส่วนของด้านหลังครับสักนิดหนึ่ง นี่ครับให้ดูภาพรวมของด้านหลังก่อน หน้าตาประมาณนี้ครับหล่อเลยมี diffuser หลังด้วยนะนี่ตัวสเกิร์ตล่าง นี่ครับ เป็นครีบแบบนี้นะสวยๆตัวนี้ครับ มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับนี่นะอยู่กับสปอยเลอร์ นี่ครับหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวลองเปิดดูภายในกันสักนิดนึงครับ มาครับให้ดูภาพรวมของภายในครับกับเจ้าตัว Mitsubishi Mirage ครับคันนี้ นี่ครับ เปิดมาแล้วครับนี่ตัวก้านยกครับแข็งๆครับตึงๆเลยค่อนข้างเรียบร้อยดี มาครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูกัน นะครับ เริ่มจากในส่วนของซอกก่อนนะครับผม นี่ครับซอกเดิมๆสวยๆครับไล่มา รอยเม็ดอาร์คดูง่ายเลยครับคันนี้มองเห็นชัดเจน นี่นะ รอย mark ที่หัวน็อตครับ นี่น็อตเดิมๆไม่มีขยับ เดี๋ยวให้ดูกัน ค่อนข้างเรียบร้อยครับคันนี้บอกได้เลยไมล์น้อยมากใครใครได้ไปนี่อย่างคุ้ม นี่นะ แล้วรอยเม็ดอาร์คนี่มันสวยๆเดิมๆครับชัดเจน มาดูกันในส่วนของ ภายในครับเดี๋ยวให้ดู มีถาดเก็บของนะครับผมนี่นะ ด้านใต้จะมีถาดเก็บของแบบนี้นะครับผม นี่ครับเปิดให้ดูเลย นี่ครับเปิดให้ดูเลยตัวถังสวยๆครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับอันนี้เปิดให้ดูกัน ไปอันนี้ปิดก่อน ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ถัดมาครับในส่วนของประตู ด้านขวาครับ เช่นเคยครับ แผงประตูครับ สวยๆนะ เรียบร้อยครับ ตัวหัวน็อตต่างๆครับ ตัวรอยเม็ดอาร์คต่างๆครับ ขออภัยครับโอ้ รอยเม็ดอาร์คต่างๆมองเห็นชัดเจนนะครับผม ทีนี้ครับขอไล่จากเสา C ขึ้นมาเสา B ครับผมดูเส้นสายครับ เรียบร้อยสวยงาม ตะเข็บหัวน็อตครับ นี่ครับ เดิมๆสวยๆครับ ไม่มีขยับนี่อันนี้หัวน็อตไม่มีขยับจริงๆ รวมของตัวเบาะครับตัวนี้มองจากด้านนี้ครับ เบาะผ้าสีดำนะครับ สะอาดนะครับ ไม่มีขาดไม่มีย่นนะครับ ผมนี่นะ เป็นประมาณนี้ครับ มาครับมาต่อในส่วนของคนขับครับ ฝั่งคนขับ แผงประตูครับเช่นเคย สวยๆครับ นี่ครับรอยเม็ดอาร์คต่างๆครับมองเห็นดูง่าย นี่นะชายล่าง ดูกัน นี่ครับแล้วอันนี้ตัวส่วน แผงแผงประตูครับจะมี ในส่วนของตรงควบคุมกระจกครับ ตรงนี้เป็นลาย Kevlar นี่นะเป็นลาย Kevlar นะครับผม มาดูในส่วนของซอกกันบ้าง ด้านหน้าครับเช่นเคยครับหัวน็อตครับรอย mark อยู่ครบครับไม่มีขยับครับคันนี้ไมล์น้อยจริงครับ แจ้งกันแบบนี้ครับอันนี้ไมล์ค่อนข้างน้อยแล้วดูครับจากเสา A มาเสา B ครับ เส้นคมกริบครับ นี่นะ รวมมาถึงครับ นี่เลยหัวน็อตต่างๆเช่นเคยครับไม่มีขยับนะ ตัวนั้นเนี่ยเรียบร้อยมากครับ นี่ครับตัว บาร์โค้ดอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ครบ นี่ให้ดูภายใน นี่ครับภายในหน้าตาแบบนี้เลย ภายในสีดำครับค่อนข้างสวย คันนี้เนี่ย นี่ครับให้ดูรายละเอียดดูพวกเบาะ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านในกันนะครับผม ตรงนี้ครับเป็นปุ่มพับกระจกนะครับแล้วก็ traction control นะครับนี่นะอยู่ตรงนี้ พับกระจก ปรับกระจกแล้วก็ traction control เดี๋ยวทีนี้เรามาดูในส่วนของไมล์กัน นะครับผมเมื่อกี้เราคุยกันไว้ที่ ไมล์หกพันกว่า ก็ต้องดูแล้วครับว่า ตรงไหม นี่ครับ MitsubishiMirage นะครับผมคันนี้เดี๋ยวขอปิดเพลงก่อน อ่ะครับ นี่ครับ MitsubishiMirage นะครับผมคันนี้ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ครับปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ครับไมล์ หกพันสามร้อย หกพันสามร้อยแปดสิบห้า นี่ ดูกันแบบนี้เลยชัดๆนะครับผม ราคาตั้งไว้ครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ผ่อน หกพันสามร้อย บาทต่อเดือนนะครับ โดยประมาณเนาะ ได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดครับ คันนี้ฟรีดาวน์ได้ นะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะ มาคุยกันทักมาคุยกันครับ ใครมองเห็นแล้วเนี่ย ดูแล้วเนี่ยประหยัดกว่าป้ายแดงไปเยอะพอสมควรเหมือนกัน นะครับผม ใครที่สนใจครับ อยากให้ติดต่อเข้ามา โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์แปดสาม ครับ ห้าสี่หก สองแปดเจ็ดศูนย์ ครับ เจี๊ยบนะครับผม นี่ ดูไมล์ครับ แล้วเดี๋ยวดูภายในกัน ตัวพวงมาลัยครับเป็น multifunction นะครับ สามก้าน ตัว front นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย นี่ครับ ภายในครับสะอาดสะอาดเรียบร้อยเรียบร้อย ตัวลิ้นชัก เก๋เก็บของนะครับ คู่มือ เอ่อ อยู่ในนี้ นี่ครับ ภายในนะ ด้านบนครับ บังแดดครับ ไฟส่องแผนที่ครับ มี นี่นะ บังแดด อ่ะ มาต่อกันครับ ในส่วนของ front ครับ อ่ะ ขอให้ดูกันแบบนี้แล้วกัน เดี๋ยวลองเปิดเสียงกันนิดนึง
Go in the Rari. And when we get home, we have us our own little private party. You know. So I don't worry at all about the things they do.
โอเค นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ตัว front เรียบร้อยดีครับ ตัวปุ่มแอร์เป็นแบบหมุน นะครับผม ตัวนี้ครับ ตัวหัวเกียร์ นี่ครับ ตาสะอาดครับ ไม่มีลอกครับ ไม่มีถลอก ตัวแป้นใหม่ๆนะครับผม เบรกมือที่เก็บของ ตัวเบาะครับ ดูลายเบาะสวยๆ นี่นะ ลายเบาะครับ โห รถสะอาดมาก แล้วก็เรียบร้อยมากนะครับ ด้วยด้วยไมล์ครับ คันนี้ไมล์น้อยจริงๆครับสาเอ่อ ไมล์หกพันกว่าเท่านั้น นี่นะ ไมล์หกพันสามเท่านั้นครับ ไมล์ค่อนข้างน้อย เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า นะครับผม เดี๋ยวขอไปเปิดห้องเครื่องสักครู่ครับ มาครับ มาต่อกันครับในส่วนของห้องเครื่องครับ กับเจ้าตัว Mitsubishi Mirage ครับ คันนี้ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ครับ นี่นะ หน้าตาห้องเครื่องนะแบบนี้ เดี๋ยวไล่จากด้านบนไปแล้วกันนะครับผม นี่นะ มาดูตั้งแต่ในพวกหัวน็อตเลย เนี่ยผม ไล่ขึ้นมาเลยนะครับ มีตัวสติกเกอร์ต่างๆนะครับ มีนะอยู่นะ รอยเป็นอาร์ตที่ฝากระโปรงครับ มีเรียบร้อยดี นี่ครับ รวมถึงพวกหัวน็อตครับ เรียบร้อยสวยงาม นี่นะ ไล่จากด้านข้างมาให้ดูด้วย นะครับผม ความเรียบร้อยนะ คันนี้รถคันนี้ไมล์น้อยจริง ใครได้ไปอย่างคุ้มครับ บอกเลยคุ้มมาก นี่ครับ คานในเนี้ยสวยๆ นี่ครับ หน้าตาแบบนี้นะ กับ Mitsubishi Mirage ครับ อันนี้ครับ ปียี่สิบเอ็ดนะ รถปีใหม่ด้วย นี่ครับ อ่า ลองดู เดี๋ยวให้ดูภาพรวมห้องเครื่องครับ สักนิดหนึ่ง นี่ครับ หน้าตาแบบนี้นะ อันบนนะครับ แบบนี้นะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันสักนิดนึงครับ กับเจ้าตัว Mitsubishi Mirage คันนี้ครับ ขอสรุปกันสักนิดนึงก่อน ครับมา Mitsubishi Mirage ครับ คันนี้ หนึ่งจุดสอง GLX นะครับผมนี่นะ จอทัชสกรีนอะไรเนี่ยเรียบร้อยแล้ว USB พวงมาลัย multifunction นะครับผม ตัวนี้รถปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง นะ ตัวล้อได้ เอ่อเป็นล้อขับ สิบสี่ แต่คันนี้ครับไฮไลท์อยู่ที่เอ่อที่ไมล์ครับ คันนี้ไมล์น้อยมาก ไมล์ หกพันสามร้อย นะครับผม นี่เฉลี่ยตกวิ่งวันละประมาณ สิบเจ็ด กิโล นะโอ้ถือว่าวิ่งน้อยมากครับ เป็นรถแบบว่ารถซื้อแกง วิ่งระยะสั้นอย่างเดียวเลย ไม่ค่อยได้วิ่งไปไหนเท่าไหร่นะคันนี้นะ ราคาครับตั้งไว้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับ ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หกพันสามร้อย นี่ครับ คันนี้นะผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวด ลูกค้าเครดิตดีครับ ฟรีดาวน์ครับ ได้เช่นเคยนะครับผม คันนี้ครับไมล์น้อยจริง สวยจริงครับ อยากให้มาดูตัวจริงเลย ใครได้ไปเนี่ยอย่างคุ้ม บอกเลยครับคันนี้ ค่อนข้างแบบคุ้มค่ามากครับ กับด้วยตัวรถครับ ด้วยราคาด้วยสภาพไมล์ครับ ต้องยอมรับเลยว่าสภาพสมบูรณ์นะครับผมแบบนี้ ใครที่มองหาอยู่ครับไม่อยากให้พลาดกัน ยังไงก็ลองโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ต้องลองก็ได้ครับ โทรมาจริงเลยก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสาม ครับ ห้าสี่หก สองแปดเจ็ดศูนย์ ย้ำอีกครั้งครับ ศูนย์แปดสาม ห้าสี่หก สองแปดเจ็ดศูนย์ นะครับผม นี่โทรมาเลย ยินดีให้บริการให้คำแนะนำครับ ทุกเงื่อนไขเลย นี่ครับ อยากให้มาดูกัน ใครมองเห็นแล้ว ชอบใจโทรมาเลยนะครับผม ที่เบอร์ ศูนย์แปดสาม ห้าสี่หก สองแปดเจ็ดศูนย์ เจี๊ยบนะครับผม สำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมและการติดตามครับ สวัสดีครับ